ตอนนี้ผมก็ตามมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็เลยหยุดถ่ายก่อนทุกคน ผมไว้ของตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ไปตามมัน
กูจะเอาเลือดหัวมึงออก มึงตามกูมาใช่ไหมฮะ
มึงก็เจอไหมในมือกูเนี่ย คืออะไร
กูไม่กลัว กูก็มีของดีเหมือนกัน
ทุกคนเดี๋ยวผม มีของดีอะไรของมึงวิชาอาคม กระจอกกระจอกของมึงเนี่ยเอาไปเล่นกับเด็กไป
มึงเอามันกูได้กูมีคราบสมิงอยู่ เอา
ไม่งห่าอะไรของมึงวะ
ทำไมกูไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นมาที่ ถ้ำกอลัมนะ ซึ่งผมเนี่ยเจอในคลิปพี่อ๋อมนะว่าพี่อ๋อมเนี่ยถูก ผู้นำเมืองลับแลทำร้ายนะ โดนบีบคออย่างเงี้ย ผมก็เลยขึ้นมาที่นี่นะ ไปถามพี่อ๋อมแล้วคุยกับพี่อ๋อมว่า เป็นไรมากไหมที่โดนอย่างนี้นะ ผมเนี่ย รู้สึกโมโหนะที่ ท่านผู้นำทำแบบนี้กับพี่อ๋อมลงไป วันนี้ผมก็เลยจะมาสั่งสอน ท่านผู้นำดูบ้างนะว่าการที่ไปทำร้ายคนอื่นนะมันรู้สึกยังไง นี่ทุกคนเจอไหม อาวุธผมพร้อมแล้วนะวันนี้ผม เตรียมมีดมาอันใหม่ด้วย เพราะว่ามีดเนี่ย คมนะผมรับมาอย่างดีเลยทุกคนไปก็ก่อนจะรับชมคลิปผม ขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามและฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะ ทุกคนครับไปเดี๋ยวเราเริ่มไปตามหาท่านผู้นำเมืองลับแลดีกว่า ซึ่งตอนนี้หลุดออกมาได้ยังไงไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่า ใคร เป็นคนปล่อยท่านผู้นำออกมาทั้งที่ ท่านผู้นำยังอยู่ ในการถูกทำโทษนะไปทุกคนเราเริ่มไปหาท่านผู้นำกันเลยไป มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงทางเข้า ที่จะไปถ้ำกอลัมนะ ผมเนี่ยก็เดินมาได้สักพักหนึ่งละเพิ่งจะมาถึงตรงจุดนี้นะก็เริ่มถ่ายคลิปต่อเลย เมื่อสักครู่ที่ผมเปิดคลิปไปเนี่ยผมก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากตรงนี้ตอนนี้ผมเพิ่งจะ มาถึงนะก็เลยเริ่มถ่ายต่อเลย ก็ ตอนนี้นะผม ไม่รู้ว่าใครอะปล่อยท่านผู้นำออกมาแต่ คนที่น่าสงสัยที่สุดตอนนี้ผมสงสัยองครักษ์เอกนะ ได้กลิ่นอะไรไม่รู้นะแปลกๆทุกคน อันนี้ก็ เดินมาถึงทางเข้าก็เจอ ลำห้วยแล้วนะทุกคน ต้องหาดูดีๆนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าท่านผู้นำเนี่ยจะมาที่ถ้ำก่อลำหรือเปล่า เสียงก็ค่อนข้างที่จะดังนะทุกคนเสียงน้ำเนี่ย โอ้ยเจอต้นไผ่ต้นนี้ไหม ขึ้นอย่างกับเป็นต้นไม้เลยนะ เนี่ย มันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอย่างนี้เลย เพิ่งจะเคยเจอนะกอไผ่ขึ้นเป็นพุ่มแบบนี้ทุกคน เนี่ย ไปทุกคน เดินทางกันต่อ ต้องใช้สตินะทุกคน ตอนนี้ในมือผมเนี่ย ก็ถือมีดอยู่นะทุกคน ผมจะสั่งสอน ท่านผู้นำนะ สั่งสอนให้เขาหลากจำ นี่ผมข้ามห้วยมาแล้วนะทุกคน ก็ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็คงจะถึง ถ้ำกอลำนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยทางด้านผู้นำเมืองลับแล ยังไม่รู้เรื่องของ องครักษ์เอกเลยนะ ว่าเขาทำอะไรไว้บ้างตอนนี้ ผมก็พูดไป ให้พี่แสงเดือนฟังแล้วนะ ว่าองครักษ์เอกเนี่ย ไม่ได้มีแค่พี่แสงเดือนคนเดียวที่ ผมไปเจอมาเนี่ยองครักษ์เอกเนี่ย ต่างมี ผู้หญิงหรือสาวที่ไหนไม่รู้นะ มากมายเลยเขานำของที่เขามีเนี่ยไปให้กับสาวคนนี้ทีนั้นทีเนี่ย แล้วก็องครักษ์เอกเนี่ยบอกกับผมนะ อย่าไปบอกเรื่องนี้ให้ใครรับรู้เก็บไว้เป็นความลับ ผมก็พยายาม ดู ท่าทางเขาก่อนว่า จะ มาในรูปแบบไหนนะพอ เขาเผยท่าแท้ตัวตนออกมาเนี่ย ผมก็บอกพี่แสงเดือนไปหมดเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยองครักษ์เอกนะ มันจะตามล่าตัวพี่แสงเดือนหรือเปล่า ผมก็เป็นห่วงพี่แสงเดือนนะ พยายามหาดูรอบๆเพื่อเจอมันนะทุกคน ผมจะ พูดมึงมึงกูกูกับมันเลยนะทุกคนครับก็ทุกคนอย่าดราม่านะ เพราะว่าผมไม่ไหวกับการที่ต้อง พูดดีกับมันละ ผมก็ต้องพูดแบบนี้กับมันซะบ้างนะ ถ้าเราไม่ เด็ดขาดกับมันมันก็จะคิดว่าเรายอมมันตลอดนะทุกคน ทรงสร้อยอะไรมันก็ไม่มีแล้วนะทุกคน เพราะสร้อย ผมเนี่ยให้กับนางจำปีไปแล้วนะ เสียงน้ำค่อนข้างที่จะดังมากเลยนะทุกคน น่าจะมีการ น้ำเยอะ <coughs> ทุกคนขออภัยนะ น่าจะ เกิด มีฝนตกนะ ค่อนข้างที่จะนาน ไปทุกคน มาทุกคน ก็ผมเนี่ย มาถึงทาง ขึ้นที่จะเจอ ถ้ำกอลัมแล้วนะ ผมเดินอีกหน่อยหนึ่งก็คงจะถึง แต่ผมเนี่ย จะไม่ทำการก่อไฟนะ เพราะว่าถ้าผมก่อเนี่ยจะทำให้ รู้ว่าผมอยู่ตรงจุดไหน แล้วมันอาจจะไม่มาที่นี่ก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยไปสำรวจดูก่อนนะ เนี่ยครับผมก็มาถึงแล้วนะ จุดตรงนี้ จุดที่ผมจะไปแอบซุ่มดูก็อยู่ตรงนั้นนะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะขอเข้าไปสำรวจดู ที่ บริเวณตรงหน้าถ้ำก่อนนะทุกคน แต่ผมจะขอหยุดคลิปก่อนนะ เพื่อ ป้องกันตัวเองด้วย เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ตั้งตัวทันนะ แต่ถ้า ผมเนี่ย ถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย มันจะไม่ทันการนะทุกคน ไป ทุกคนผมไปสำรวจมาละ ผมยังไม่เจออะไรนะ เดี๋ยวผมก็จะ ซุ่มแอบอยู่ตรงหลังหินนี้ก่อน จนกว่าจะเจอมันนะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยว ผมไม่ก่อไฟนะ ถ้าผมก่อเมื่อไหร่เนี่ย ผมมีหวัง มันมาทำร้ายผมแน่ เดี๋ยวผมจะ ซุ่มดูอย่างเงียบๆ และรอ มันเผลอ ผมจะเข้าไปตลบหลังมันนะทุกคน ผมคิดวิธีนี้ คงจะดีกว่าเข้าไปจู่โจม แบบ กระทันหันเลยไม่ได้นะ เราต้อง มีการวางแผนก่อนที่จะ เข้าไปจับตัว มันนะ ไปก่อนเดี๋ยวเริ่มแอบซุ่มกันดู แต่ผมก็จะหยุดคลิปก่อนนะ ถ้าเจอเมื่อไหร่ ผมจะรีบถ่ายให้ดูเลย ทุกคนครับ เมื่อสักครู่เนี่ย ผมรอตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้เห็นมีอะไรมาเลยนะ แต่ผมเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าผมได้ยินเสียงมาจากข้างบนนู้น ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ แต่ผมจะขึ้น ไปตามเสียงนั้นดูนะ เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะดังมาก ช่วงที่ผมไม่ได้ถ่ายนะ ตอนผมจะถ่ายปุ๊บเนี่ย เสียงมันก็เงียบไปเลย ผมว่าต้องมีใครอยู่ข้างบนแน่ เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะทุกคน นี่ผมก็พยายาม เดินให้ไวที่สุดแล้วนะ ต้องระวังด้วยพื้นมันลื่นนะทุกคน นี่นะผมก็เอามีดเนี่ยออกมาใช้ละ เพราะว่าต้องป้องกันตัวแล้วทีนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนเลย เพราะว่าเสียงเนี่ย ดังมากเลยนะ เหมือนมีการพูดคุยตะโกนอะไรเรียกหากันอะทุกคน ทุกคนเข้าใจไหม อารมณ์แบบ ส่งสัญญาณเรียกหากันอะ ผม ตามเสียงมันค่อนข้างที่จะดังนะเมื่อสักครู่นะ บริเวณนี้แหละนะทุกคน คนมันผมเจอ ใครเดินไปเลยอะทุกคน ตอนนี้ผมก็ตามมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะก็เลยหยุดถ่ายก่อนทุกคน ผมไว้ของตรงนี้แล้วนะ ผมจะ ไปตามมัน ออกมีดผมครับ
ไม่เห็นข้า
ต้องเอาออกก่อนนะทุกคน คนเจอมีดผมไหมผมเอามีดใบใหม่มานะนี่สปาร์ต้าเลยนะทุกคน ผมต้องเด็ดขาดนะ แต่ผมจะซุ่มดูอีกสักหน่อยหนึ่งว่ามัน จะไปไหนหรือมันนัดอะไรใครไว้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย ผมได้ยินมันพูดว่า เมื่อไหร่มึงจะมาอะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันมาแล้วทุกคนเหมือนเดินต่อไม่ไหวละ ใช่ไหม
อะไรวะ มันมัวทำอะไรอยู่วะ
ได้ยินไหมทุกคน มาดูก่อนดีว่ามันรอใครไว้ ผมจะได้จัดการทีเดียวเลย ขอดูอีกสักหน่อยสักครู่นึง ถ้ามันยังไม่มาเนี่ยผมจะเข้าไปจัดการมันละ มันยังไม่เห็นผมเลยนะตอนนี้ มีตัวละล็อกล่อนๆทุกคนเหมือนเป็นบ้า แต่ลุงเลี้ยงผีนะรักษาให้มันหายบ้าจนมันกลับไปรับโทษกลับมาละ แต่มีหนอนบ่อนไส้ปล่อยมันออกมา จะตั้งกล้อง
เฮ้ย มาแล้วเหรอ ฮะ
เออกูมาละ
มึงแอบตามกูมาเหรอฮะ มึงนี่นะ ตายยากจริงๆไอ้ลูกเขยนี่นะคุณ มึง นี่แหละ กูจะเอาเลือดหัวมึงออก มึงตามกูมาใช่ไหมฮะ
มึงก็เจอไหมในมือกูเนี่ย คืออะไร
กูไม่กลัว กูก็มีของดีเหมือนกัน
โอ้เดี๋ยวผม มีของดีอะไรของมึงกูไม่สน
มึงมากับใคร
ใครปล่อยมึงออกมา
ลูกสาวกูอยู่ไหน
มึงไม่มีลูกสาวแล้ว ลูกสาวมึงไม่เอามึงละ
ลูกสาว ลูกจำปากูอยู่ไหน
มึงไม่จำเป็นต้องรู้หรอก มึง ใครปล่อยมึงออกมา ไอ้องครักษ์เอกใช่เปล่าที่ปล่อยมึงออกมา
กูออกของกูเองกูแข็งพอ
มึงอย่ามาปากแข็ง
หมอพี่แดงช่วยกูอยู่
ไอ้หมอผีแดง มึงยอม มอบตัวแล้วกลับไปรับโทษเหมือนเดิมดีกว่า มึงจะได้ เบาลงนะโทษมึงอ่ะ
กูออกมาแล้ว จะให้กูเข้าไป
กูพูดดีๆนะ
มันคงจะยากหน่อยนะไอ้หนู
กูนับถือมึงมาตลอดแต่ตอนนี้ กูไม่นับถือมึงละ
มึงกับกูมันคนละชั้นกัน
มึงเจอไหมมึงเจอที่มือกูไหมถ้ามึง อยากแขนขาดหัวขาดมึงก็เข้ามา
ไม่กลัว ยังไงมึงก็ต้องจับกูไปเป็นๆอยู่แล้ว ชายกิจ
กูก็สามารถปลิดชีพมึงได้นะกูมีคำสั่งมานะ
ไปสั่งมึง
มึงไม่จำเป็นต้องรู้หรอก ทำอะไรของมึง
มึงคิดว่ากูทำอะไรมึงไม่ได้หรอ
กูก็มีของดีมาเหมือนกันกูไม่จำเป็นต้องบอกมึงเหมือนกันแหละ มึงทำอะไรของมึง มึงบ้าหรือเปล่า มึงคิดว่ามึงมีวิชาอาคม กระจอกกระจอกของมึงเนี่ยเอาไปเล่นกับเด็กไป เฮ้ย นี่เป็นไงวะ มึงกลับมาดิ
มึงตามกูมา
กูตามไปแน่ ทุกคน มันหนีกลับไปฝั่งนี้นะ ผมเอามีดเนี่ย ฟันไปที่แขนมันนะ
กูอยู่นี่ฮะ มึงเอามันกูได้กูมีคราบสมิงอยู่ เอา
ไม่งห่าอะไรของมึงวะ
ทำอะไรกูไม่ได้
ทุกคน มันวิ่งกลับไปฝั่งนี้แล้วมันบอกว่ามันมีคราบสมิงอยู่นะ ผมก็ มีของดีนะ ไปทุกคน รีบตามไปดีกว่ามันโดนมีดที่ผมเอามาเนี่ยฟันไปที่แขนนะมันร้องลั่นเลย ไปไปไปทุกคน เดี๋ยว ผมรีบตามไปดีกว่าถ้าผมเจอผมจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะตอนนี้ผมขอตามตัวมันไปก่อนทุกคน มันวิ่งไปฝั่งนี้นะ เสียงมันเงียบไปแล้ว เมื่อสักครู่เนี่ย เสียงมันร้องโอดโอยแบบเจ็บสาหัสนะทุกคน ไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับเดี๋ยวผมจะไปตามตัวมาให้เจอเลยไป